สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทำในเรื่องของตัวโปรแกรมนะครับ ที่จะทำการตั้งเวลาเปิดปิดนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งนะครับเราจะใช้อุปกรณ์ที่จะเชื่อมต่อทาง USB นะครับของตัว KidBright นะครับ ซึ่ง USB KidBright เนี่ยสามารถที่จะเปิดปิดนะครับไฟเลี้ยงนะครับซึ่งเป็น 5 โวลต์นะครับ เราสามารถที่จะอุปกรณ์ที่ใช้ไฟ 5 โวลต์เนี่ยมาเสียบเข้าที่พอร์ตนี้นะครับ เพื่อทำการทดลองนี้ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูโปรแกรมนะครับหลักๆของตัวที่เราจะทำการเขียนนะครับ ผมจะมีการตั้งค่าอยู่ 3 ตัวแปรนะครับ ก็คือในเรื่องของเซตในเรื่องของเวลาเปิดนะครับ อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้จะไปตั้งเป็นค่ามาตรฐานนะครับ เมื่อรันโปรแกรมเข้ามานะครับ เขาก็จะครั้งแรกเขาก็จะโหลดค่านี้ไปเก็บไว้ที่ตัวแปรนะครับ ก็จะมีเซตชั่วโมงเซตนาทีนะครับ แล้วก็ time delay ตัวนี้ก็หมายความว่าเราจะเปิดอุปกรณ์นี้ไปเป็นเวลากี่นาทีนะครับ ตัวค่ามาตรฐานผมจะตั้งไว้ที่ 2 นะครับ จากนั้นก็จะมาโชว์ในเรื่องของค่าของเวลานะครับ ก็คือนาฬิกาของตัวบอร์ด KidBright เองนะครับเราจะใช้ตัว if นะครับ if else นะครับ เป็นตัวที่เช็คเงื่อนไขในการทำงานนะครับเงื่อนไขแรกนะครับ ผมจะทำการเช็คก็คือทำการเช็คว่าชั่วโมงนะครับ ที่จะทำการเปิดเนี่ยเท่ากับเวลาจริงหรือยังนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนาทีก็ตรงๆด้วยนะครับ นั่นหมายความว่านาฬิกาของ KidBright นะครับ ก็ต้องเดินไปที่6โมง0นาทีนะครับ เขาก็จะทำงานนะครับ ถึงจะเปิดตัวพอร์ต USB นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็จะมาเช็คตัว stop นะครับ ก็คือเวลาหยุดนะครับ จะเห็นว่าเวลาเราเซตเราจะเซตเฉพาะตัวชั่วโมงกับนาทีตอนตั้งค่านะครับ แล้วก็เวลาในการที่จะทำการเปิดนานเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราจะตั้งเป็น time delay นะครับ ซึ่งนะครับเราจะเขียนไว้เป็นฟังก์ชันอีก 2 ฟังก์ชันในการทำงานนะครับ ฟังก์ชันแรกก็คือฟังก์ชัน set นะครับ ฟังก์ชัน set นี่ก็คือเป็นการเปลี่ยนค่านะครับ เป็นการเปลี่ยนค่า นั่นก็คือนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนค่า นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนค่าของชั่วโมงกับนาทีตอนที่ start นะครับ ตอนที่ start นะครับ เราจะทำการเปลี่ยนค่าชั่วโมงนาทีของตอนที่เรา start นะครับ เพื่อที่จะให้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวโปรแกรมเราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้จากปุ่มกดนะครับ ที่บอร์ด KidBright นะครับ มาดูในส่วนแรกนะครับ ก็คือนะครับ กดสวิตช์1นะครับ เพื่อที่จะทำการเซตค่านะครับ โดยเขาจะโชว์หน้าจอขึ้นมาบอกว่าเป็นเซตค่าชั่วโมงนะครับ จากนั้นก็จะหน่วงเวลา 5 วินาทีนะครับ เพื่อรอคำสั่งในการเซตค่านะครับ ซึ่งเราจะใช้ repeat while นะครับ ในการที่นะครับจะกดสวิตช์2เพื่อให้เป็นการเซตค่า แต่ถ้ายังไม่มีการกดสวิตช์2นะครับ เราจะเข้ามาในลูปนี้นะครับ โดยนะครับจะแสดงค่าชั่วโมงของการเซตออกมานะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเรากดสวิตช์1นะครับ เขาจะบวกชั่วโมงขึ้น1นะครับ บวกชั่วโมงขึ้น1ตรงนี้เราจะใส่เงื่อนไขไว้รออีกตัวหนึ่งว่านะครับ ถ้าชั่วโมงเนี้ยมากกว่าหรือเท่ากับ 24 นะครับ ซึ่งปกตินาฬิกาเราจะนะครับ เวลาเขาทำงานก็คือจะเป็น 0 ถึง 23 นะครับ เป็น 0 ถึง 23 เพราะนั้นถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 24 เนี่ยก็คือจะเปลี่ยนให้เป็น 0 นะครับ นั่นหมายความว่าเรากดสวิตช์มันก็จะวนไปนะครับ ถึง 23 กดอีกครั้งหนึ่งก็เป็น 24 แล้วก็กดเป็น 1 เป็น 2 ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นเลขชุดนี้เขาจะวนอยู่ที่ 0 ถึง 24 นะครับถ้าเรากดสวิตช์2นะครับ นั่นหมายความว่าเป็นการออกจากลูปนี้นะครับ ซึ่งค่าของชั่วโมงก็จะโดนเซฟไปโดยปริยายนะครับ เป็นการตั้งค่าของชั่วโมงไป จากนั้นก็จะมาเซตค่าของนาทีนะครับ เซตค่าของนาที โดยนาทีนะครับที่ทำการเซตเนี่ยนะครับ นาทีที่ทำการเซตเนี่ยก็จะทำงานคล้ายๆกันกับตัวชั่วโมงนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนาทีเนี่ยจะมาเช็คที่มากกว่าหรือเท่ากับ 60 นะครับ ซึ่งนะครับนาทีตามนาฬิกาก็คือจะเป็น 0 ถึง 59 นะครับ 0 ถึง 59 ก็จะเป็นการเซต แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะมาเซตในเรื่องของ time delay นะครับ เพราะตัว time delay เองก็จะทำการนะครับ รับค่าสวิตช์2มาเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็จะทำการบวกบวกนะครับขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะลิมิตนะครับ เวลาไว้ที่นะครับ 59 นาทีนะครับ ก็คือสามารถตั้งได้เยอะสุดก็คือ 59 นาทีนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราอยากจะขยายนะครับ อยากให้เขาตั้งได้มากกว่านี้นะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนค่าตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ อาจจะได้สูงสุด 120 นาทีนะครับ 120 นาทีก็นะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับประมาณ 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้ากดไปตรงนั้นก็จะวนกลับคืนมานะครับ วนกลับคืนมา ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวของตัวเซตค่านะครับ ตัวเซตค่าก็คือฟังก์ชันเซตนะครับ ฟังก์ชันต่อไปก็คือ time stop นะครับ time stop เนี่ยเอามาคำนวณเวลาที่จะให้เขาหยุดเพื่อมาใช้ในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็คือเพื่อปิดพอร์ต USB นั่นเองนะครับ เพราะ time stop เองนะครับ เราก็จะมาเซตค่า stop นะครับ to นะครับ ก็คือเป็นค่าของเวลานาทีที่เราเซตนะครับ เพราะเราจะเริ่มจากนาทีก่อนนะครับ บวกด้วย time delay นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเซตนาทีของเราคือ 0 นะครับ บวก time delay ก็คือ 2 นะครับ 2 เพราะนั้นมาในตรงนี้นะครับ เราบอกว่า stop m เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 60 ถ้าบวกแล้วผลลัพธ์ที่ได้มากกว่า 60 นะครับ เราจะทำการลบนะครับ อย่างเช่นถ้าเซตนาทีผมอยู่ที่ 59 นะครับ ถ้าบวก 2 นะครับ บวก 2 ผลลัพธ์ที่ได้คือ 61 นะครับ 61 เพราะ 61 มากกว่า 60 แน่นอนนะครับ พอมากกว่า 60 นะครับ เราก็เอา 61 ตั้งลบด้วย 60 นะครับ ลบด้วย 60 ตรงนี้ก็จะเหลือ 1 นะครับ stop m ก็จะเหลือ 1 นะครับ พอเหลือ 1 นะครับ ก็นั่นหมายความว่านะครับ stop h เนี่ยก็คือจะเป็นเซตชั่วโมงเนี่ยบวกด้วย 1 นะครับ ก็คือมันจะขยับไปอีก 1 ชั่วโมงนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นนะครับ เดิมเราตั้งไว้ที่ 6 นะครับ ก็จะกลายเป็น 7 นะครับ เป็น 7 ตรงนี้ก็จะกันไว้ถ้ามันอยู่ที่เกินที่ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะให้กลายเป็น 0 นะครับ เพราะนั้นเวลาสตาร์ทเมื่อกี้เราสมมติไว้ที่ 6.59 นะครับ เรา บวก delay time ไป 2 นะครับ 2 นาที เพราะนั้นก็จะได้เป็น 7.01 นะครับ 7.01 เพราะนั้นตัว stop นี้ก็จะกลายเป็น 7 ตรงนี้ก็เป็น 01 นะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นเวลาที่จะให้ตัว KidBright เองเนี่ยหยุดทำงานนะครับ หยุดทำงาน ตรงนี้ก็คือลักษณะของการทำงานนะครับ มีอุปกรณ์ที่นะครับใช้นะครับอย่างตัว if นะครับ ตัว if ก็คืออยู่ในส่วนของ logic นะครับเราเลือกก็คือ if else นะครับ แต่ตัวที่เราใช้ตรงนี้คือ if else if นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนนะครับ เราสามารถที่จะมากดที่เฟืองตรงนี้ได้นะครับ มากดที่เฟืองตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเอา else if เนี่ยออกมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอา else ออกไปนะครับเมื่อเสร็จก็กดกลับคืนมานะครับ เราก็จะได้คำสั่งที่เป็น if do แล้วก็ else if do นะครับ ตรงนี้ออกมาเหมือนกันนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันจะอยู่ใน advanced นะครับ เราก็จะคลิกตรงนี้ออกมานะครับ ในการที่จะสร้างฟังก์ชันนะครับ ซึ่งเราก็จะมาตั้งชื่อฟังก์ชันอย่างเช่น test 1 นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะไปเขียนโปรแกรมในนี้ได้นะครับ จากนั้นเมื่อต้องการที่จะเรียกใช้งานตัวฟังก์ชันนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาที่ Advanced เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาเลือก call function แล้วก็มาเลือกปุ่มตรงนี้นะครับ จะมีฟังก์ชันทั้งหมดที่เราสร้างไว้นะครับ การใช้ฟังก์ชันก็เป็นความสะดวกหนึ่งนะครับ ในการที่จะทำงานซ้ำๆกันได้นะครับ หรือนะครับอย่างในคลิปนี้นะครับ จะเป็นงานที่ไม่ซ้ำกัน เพียงแต่ว่าจะช่วยให้เราสามารถที่จะจัดตัวโปรแกรมเนี่ยให้ดูง่ายนะครับ ถ้าเราเขียนต่อกันลงมาทั้งหมดนะครับ มันก็จะยาวลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวยังไงจะให้ดูตัวอย่างผลของการรันนะครับ ว่าเมื่ออัปโหลดสู่บอร์ด KidBright แล้วนะครับ โปรแกรมที่เขียนเสร็จจะทำงานยังไง